ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่channel LSMBET369 กันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมเราก็กลับมาที่ค่าย Microgaming อีกครั้งนึงนะในเว็บไซต์ LSM99 นะครับผมวันนี้ผมมาแนะนำเกมนะครับผมที่ชื่อว่า Mega Money Rush นะครับผมในค่าย Microgaming นะโอเคก็เดี๋ยวเป็นไงผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก็เกมนี้ผมเป็นเกมแนวแบบว่าเกมสไตล์แข่งรถนะครับผมซึ่งอ่ามันจะเหมือนกับพวกเกมเก่าๆอ่ะที่เราเคยเล่นกันพวกเกมตลาดครับผมคืออ่าไปจากจุดหนึ่งจากจุดหนึ่งที่เราอยู่แล้วผมไปอีกจุดหนึ่งโดยโดยเป็นทางตรงแล้วให้เราลบสิ่งกีดขวางนะผมแล้วก็เก็บเหรียญไปเรื่อยๆนะ โอเคอันนี้ก็เป็นตัวอันนี้เป็นวิธีการ bet นะครับผมผมขอเลือกเป็น bet ห้าสิบเลยแล้วกันก็วิธีเข้าไปเล่นนะครับผมคือเราจะต้องเลือกอ่าให้ได้อันนี้นะครับผมเราถึงจะได้สามารถเข้าไปเล่นได้นะแต่ถ้าเกิดสมมุติเราได้เนี่ย ที่เป็นอ่าตัวผู้หญิงตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบว่าเป็นโบนัสให้ได้แบบฟรีๆเนาะส่วนอันนี้ก็จะเป็นไอเทมพิเศษนะครับผมอันนี้เป็น อี เอ็กซ์ พี ให้เราอ่าเลเวลเพิ่มขึ้นตรงนี้นะถ้าเกิดสมมุติเราเวลเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็จะสามารถไประดับต่อไปแล้วผมซึ่งผมอ่าผ่านแล้วรอบหนึ่งแล้วผมผมเลยได้เรืออันนี้เป็นรูปเรือมานะ โอเคมา ก็เดี๋ยวผมขอเล่นเป็นอันนี้ไอเรือเลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นไอเทมนะบอกก่อนไป มันได้อู้ได้ชิวมาครับผมโอเค แต่ก็นะผมเสียไปห้าสิบบาทนะได้ไอเทมมาแต่ก็ไม่ได้เข้านะครับผม ซึ่งไอเทมพวกนี้เนี่ยจะไปอยู่ในตัวเกมนะครับผมซึ่งเราไม่ได้สามารถกดกดใช้ได้เลยอัตโนมัตินะอันนี้คือมันจะไปสุ่มเกิดในแต่ว่าเกิดใน map ในเกมนะครับผมซึ่งเราก็สามารถไปเก็บได้นะครับ โอเครอบนี้ได้ไหมอู้ได้ อี เอ็กซ์ พี ครับผมโอเค มา รอบนี้แหละ อี เอ็กซ์ พี อ่ะ มาครับผมรอบนี้ขอเล่นหน่อยอุ้ย มาเป็นไอเทมอีกแล้ว มาเอ้ยรอบนี้ได้เล่นครับผมโอเคได้อุ้ยคูณห้าเหรอ เอาว่าถ้าเก็บกล่องน่าจะได้คูณห้าจากเงินที่เราลง bet ไปนะครับ โอเคมาอุ้ยก้อนเปิดมาก็ก้อนหินเลย มามาวิธีการควบคุมนะครับผมก็ใช้อ่า ไอผมลูกศรนะครับผมที่อยู่ใน ลูกศรนะเออคือจะเรียกยังไงเดี๋ยวคือลูกไอ้ลูกศรที่อยู่ในคีย์บอร์ดนะครับผมในการควบคุมเลี้ยวซ้ายขวาเนาะ โอ้อันนี้เป็นปลาหมึกนะผมอย่าไปโดนมันนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดได้โล่มาเนี่ยคือสามารถอ่าโดนได้นะ โอเคอุ๊ยหลบได้อยู่เอาว่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคไปอ่าได้ไอเทมมาผม โอเค ไป โอเคเข้าเส้นชัยแล้วครับผม มารอบนี้เราได้เท่าไหร่เราได้มาหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะก็ ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับผมก็ถือว่าได้อยู่นะรอบนี้ตอนแรกเนี่ยผมเหลือสองร้อยเนี่ยตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นสามร้อยเก้าสิบห้านะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะก็อันนี้ก็ถือเป็นการแนะนำเกมนะผม Mega Money Rush นะครับผมใครที่สนใจอยากลองเล่นก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับผมในค่าย Microgaming นะครับ โอเคต่อไปก็เป็นวิธีการถอนเงินนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ต่อไปก็เป็นวิธีการถอนเงินนะครับผมก็มาที่หน้ากระเป๋าตังค์เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เลือกนะครับผมเป็นเลือกค่ายที่เราต้องการจะถอนเงินนะครับผมอันนี้ผมยกตัวอย่างนะผมก็จะถอนเงินอาค่ายนี้ผม Space Gaming นะครับ โอเคก็กดถอนเงินไปครับผม เห็นไหมครับผมง่ายๆใช่ไหมล่ะทั้งการเติมเงินนะครับผมและการถอนเงินนะง่ายมากเลยนะครับผมกับการเล่นเว็บไซต์ LSM99 นะครับผมใครที่อยากเล่นนะผมก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อไปสมัครเล่นกันได้นะครับผม และสำหรับวันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้า สวัสดีครับ